ก็ได้สวัสดีครับสบายดีนะเอฟซีฝั่งไทยและเอฟซีฝั่งลาวสู้ผู้สู้คนตอนนี้บาลไกอยู่ที่เขื่อนลับตะคองด้วยว่าอยู่นครราชสีมานั่นเองโมนี่บาลไกกับมากับบาลบูโซล่าเสียงแค่นดอน้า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 โมนี่เอฟซีบอไกสบายดีทิ้พี่น้องทุกท่านโมนี้ด้านหนาด้าานนหเฮาโมนี่แต่มาพบพอกันอีกแล้วพี่น้องอยู่ทีอ่านครราชสีมาเนาะ แม่แล่ย์ปะไก่ไม่ใช่ปะไกลจะพามาส้มอ่าทางด่วนมอเตอร์เวย์เอ็มหกเราไปลองนอาอยู่ทีซีคิวอันปะซีคิวซีคิวอยู่จังหวัดที่จังหวัดนครราชสีมาม้าส้มผ้าม้าส้มอันทางด่วนอันแบบอันลักการงานสร้างพี่น้องนี่อุ้ยสะออนนี่พี่น้องนียสะออนแห้งสะออนปะไก่สะออนแห้งปาจะลองโฟกัสกันดีๆบ้างหน่งมันน่าตื่นตาขนาดไหนแนี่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 ถนนดี ป่ะตุนี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้อกไปเห็นน้ำกันดพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดมาถึงโบราณทายรูกป่ะที่ว่าเสียเสียโอกาสเนาะตรงนี้เนอะตรงจับโทรศัพท์ขึ้นมาทายรูปเห็นแล้วมันอยากทายรูปเลยบ่าไงมันตื่นตาแม่หลักการขนาดนึงยิงเห็นอินยิงยิงเฉยเบิ้งมุมนี่อีกมุมหนึ่งนี่เป็นโค้งโอ้ยของบนมันเปิดไฟเลยเด้อเปิดเลยบ่เออเนี่ยนะเปิดไฟนะ ท่านไห้คำท่านไห้หมื่นเปิดไฟนะว้าวขาพลายมาพลาอีโหวกนะจ๊ะว่าโอกาสอย่างนักหน่วงเพราะว่านั่นที่เขาจะได้เห็นจิตรีเนี่เพราะว่ากับบอกกับป์บานไปเขาจะเห็นแต่เขาจะมาหอดในตอนกลางคืนอย่างเดียวเลยเขาสิบม่มีโอกาสจะได้เห็นเลยถ้าเขาเขาเมื่อวานมันหอดในกลางคืนถ้าเามาหนึ่งกระเวิเหนียวจะเห็นความอลังการของถึงทางของพื้นเลยป้า บาดบาดโดดโออที่ตัววันนี้เราสองคนเป <Building. S 1> ็นผ้าอ่าอยู่บนถนนท้องคือเก่าพี่น้องเอ้ยบนถนนทนทางของเมืองไทยดิพีน่น้องแมนบนถนนทนทางต่างจังหวัดของประเทศไทยแมนแล้ว<อ>นี่<อ>มุมนมี้มีมุมนี้บ้างมั้อย่างนี้ถนนเลยพ่อไปตัวตัวตัวเป็นเป็นมุมที่สวยเนี่ยมุมนี้มุมอีกเป็นมุมที่สวยอีกมุมหนึ่งเนาะเ调แนมก็จาแต่ข้างบนนี่ก็จะเลี้ยวเห็นเลยเลี้ยวเห็นเลยนะ เลี้ยวขึ้นไปบนยอดเขาแมนนี่แหละคือเส้นทางแต่อาจจะเคยผ่านเนี่ยบอกไงผ่านแมนเคยผ่านอยู่แต่ว่าแต่บาคิดว่าจะมีอียังกีฬานบนแบบนั้นแมนบอกแมนแมนแมนยายเขาลงมาแต่เคลื่อนอ่างเก็บน้ำเนาะของเขาในเที่ยงเนาะแมนโอ้โหบอกเลยว่าสุดสุดสุดยอดสุดยอดสุดยอดยอดเท่าไหรพี่หนุ่มอีกอ่าโทเสร็จสวยงามอันนี้ลงมาแน่มาบางมุมชุดสูงแนวมาข้างล่าง แนว่าเกิดได้ข้างบนกับอลังการแนวมารุมาข้างล่างแห่งสวยงามอีกมุมมุึงหนึ่งตาเลยบอแมนพี่น้องให้นี่โอ้โหนี่คือทางหลวงมอเตอร์เวย์เอ็มหกว้าวแค่เสาหนึ่งสร้างบ้านเลยเป็นหลังอยู่บเทพไกลแมนเสาเดียวเลยเสาเดียวเหรสร้างบ้านเพิเขาเสร็จอ่าตุ๊บเสาหนึงชื่อว่าเป็นหลานถูกไหมหแล้วกลัวหมดแล้วแมนบอแมนโอ้โหสูงกับสูงเนาะเตี้ยงสัปหลาสัปหลาอีก ป้าตื่นใจมีโอกาสจะแบบนับเสาเนี่ยมันจะมีจักรตุลชุดนับเบิ้งนับเบิ้งมีจักรตุลป้าตุนงานบัวท่านแต่ลายตอนนี้วัดทุกภูริขีนับบดมือบดขึ้นอีนนี้บดมือกับบดวบดมาได้ดีกว่าอันนี้ลายอีนนี้วอี่เขาจะไปนับประเจ้าอย่างก่อนจุดลงตุนอยู่ที่บางปะอินหรือเปล่าโอ้คุณแล้วทางแยกแต่ระดับบางปะอินนะชิปสุดจะใช่ไ่มนี่โคด้าคุณแล้วจะสิบบัวบดมือบดขึ้นชิบสองมือคุณบอกจะนับเสาแบบนี้ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ขี่จักยานนะขี่รถจักยานเอาเออยางไปเลยแห้งไปเลยบ่ะเออคำไซนอ่นหันเข้อสั้นบ่เอาแล้วบาดนเขาจะจับขอแล้วบาดจะเบิ้งขึ้นมาไก่เนี่ยปัตปัตุปัตุตืาอลังการงานสางีนะพี่้องเยสนุกลักแหลก็ชิบมันะุกเลนเลสองฝังฟังนี่ทางตอน้สาม ขันรบไ้่ท่าก็เป็นแปดรบไล่ท่าก็เป็นแปดเลนเนาะโอ้โหตรงที่ปลายย่างๆจนสุดเลยวะไก่เมนคือช่วงนี้เป็นช่วงเคลื่อนรับตะคองที่เราสามารถมองเห็นได้ตรงถนนดิเมนบอกเมนเนี่ยบนท้องหุ่นจะมีทางไวไฟอีกชั้นหนึ่งนี่หอเปล่านี่แหละนี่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 แหละปกติแล้วเป็นช่วงเออมันอยู่ในป่าดิโอ้โหตรงนี้เป็นแรงพานะครับพสามารถเห็นด้ิวะไก่นี่มันนี่จะช่วงนี้เนาะ ่วงนี่เขารถเขาเนี่ยหินประสันสเมล้วโอ้ยโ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 ยวยาวไปยาวไปยาวไปดดองงอ้อกไก่อไก่โอ้ยพูดะไรน่บมึงชุดใส่กูใส่ตาเนมึงก็ยิปูสอดนี่มันสอดนี่นสอดเมืองไทยอนนีอนสอดนี oh. uh ่มนสอดเพื oh. uh ่ออะไถนนทนทางดีด oh. uh ีด oh. um, uh ีไหลเศษด้ไซลสายผิดดองงอ้มองไรบุมมีเพื่อเก็เฮตดใส่มองไรบุ้มี่เพอกัสางใส่เนาะ Pegar, ดีเรื่อยไล่ดีเรื่อยไล่ไปหน่อยสบายการเดินทางแมนนี่แหละเขาบอกแค่กรุงเทพมานครราชสีมาแค่แค่ปากซอยนะเดินทางด่วนมาแค่ปากซอยนี่เลยแป๊บเดียวหอดเลยเหยียบมันบดนมันบดหึงพี่น้องเยฝนเห็ดไมเนาะเป็นกระสางไซบรี่นะว่าไ่เนาะแมนผู้ช่างไซบรี่มันก็ทักคนไร้ผ้าห่อนะครับนี่เนาะยนี่แหละพี่น้องเอย นี่แหละนี่แหละถนนรถทางของประเทศไทยมองได้เป๋พังมองได้เสียหายเป็นเหตุหม่มองได้รถติดร้ายเป็นกระสังนี้ขึ้นมานี่ทางด่วนขึ้นมาเนาะโอ้โนี่มาอัปเดตถนนมิตรภาพในเบืองเด้อก่อนสงก่อนปีใหม่เนาะก่อนปีไม่อีไม่อ,อีกนนอยีกอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วไกลกับเมื่อวันเมื่ถึงแม่มึงนี่ก็วันที่สิบสี่แล้วมึงนี่สิบสี่คนไทย เดียวโกาสเดี๋ยวไปหยิบยำพอมีแมนแล้วทำบุรุษอยู่บ้านแมนแต่ก็ไม่กินเขาพร้อมหน้าพร้อมหน้าพร้อมตากันวัดคือคล้ายๆคือว่าวัดร่วมเนี่ยแมนยังทางล่างก็สงการที่เดียวสงการที่เดียวของไทฉวิสิม่าสงปีใหม่เน่สงการแนงใช่ไหมแมนเพราะเมื่อกับคนใส่เวลาเดินทางบริหึงว่าสนุนคนดียอมรับยอมรับเลยยอมรับดิ แไปไกลมากจน่าจะมาถึงบ่อไก่เอ้ยโอ้โนี่พี่น้องเอ้ยสมาสวยสุดงดงามสมาหญงใหญ่อลังการสะเหลือเกินพี่น้องเรามาเคยเห็นแต่เบิ่งเด้อเมื่อกีเมบึงเอาเม่บ่ง่นลแม่แล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยส่งระยะนี่็จะเป็นปูแยมาต้อยอีกระยะนึจะเป็นูคนกีดมิชลับซับอนกันมีคนกยรมีหลางนี่างแล้วกคนกคนแล้วก็ราาง นี่ส่วนนี้เป็สนสิเขาปลาเนาะวันนี้เขาสิเขาบพิธายเพราะอะไรนเ่าจะโบหินเลยพี่น้องเลยนี่น่าจะรับชุ่มชวงที่รงตรงถนนแมนว้าวมาจุดๆนี hmm. ่อ่าผู้ใดอยากแหวสือของฝากของตอนก็สามารถแวะได้ได้ส่วนนี้แม่เนาะนี่นี่ส่วนเี๋ยวเป็นสิขาอยังเกาะหนองเมียอ่ะต่างง่วนโอ้โหโอ้่างง่วนดิต่างง่วนดิโอ้ยคือว่าหนองมี่เป็นสิขาเป็นสิ่งแบนหนองมี่อ่ะอันไหนแซ่บง่าย บอยกินหนองม่เสียวเกินแต่หนองงวเนาะบอหัวตัวนั้นเสียนแลนกบานหนองงัวนมาเสบมาตัวนี้มีจุดแวะรับสื่อของฝากมีหนองงัวนะกะมีดูหน้าหลายอย่างเลยบ่กพวงนุ่มก็มีเ่มากินนุ่มนี่นะมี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 จุดนีนนะชิมุ่งนาเขาอะไร มัไปปักซ่องแล้วตอนนี้ไปปักซ่องแล้ววันนี้น้าบู้ดีสิครับกรุงเทพแล้ว okay. กันครับกรุงเทพแล้ววันนี้แล้วสิครับกรุงเทพมันชิ่เ,เมื่อยเรื่อยๆวันนี้เรือยไปโอ้โหเด็กภาพพี่น้องเด็กเบิ่งได้รับส้มทางด่วนมอเตอร์เวย์เอ็มหกไปพี่น้องเลยบอกเลยเลยว่าเป็นภาพที่ประทับใจหลายนดดระหิตเ,เป็นภาพที่ภาคภูมิใจน้ำคุ้งไทยทั้งประเทศพี่น้องเลยที่ได้ถนนทางดีในคุณภาพแล้วก็มีทางด่วนอย่างหิ่งห้อยดีสร้างแบบ สุดยอดอยิ่งใหญ่อลังการขนาดพี่น้องเอ,อ้ยอู้เห็นแล้วประทับใจแท่นพี่น้องเอ,อ้ยเอาสำหรับคลิปนี้เนาะเอาสองคนกับชิบพ่าส้มผ่าบรรยากาศอยู่บนถนนหนทางไหวเพียงทอรนีก่อนเดียว<ด>ยทายไปหึงเหงาเลยฝนสีน้ำข้าวเอาเนีเพิ่นวะแมนโอ้ยหนอนในโมดิน,น,น,นีจากถนนหนทางนี่แหละยังอยู่คือเก่คเาคือเดิมพี่น้องเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้เอาสำหรับคลิปน,นี้เอาสคนกับสีดาไปก่อนก่อนจากลากกันที่เดิมกดไหลกดแชร์กดซับตะไคร กดกริ่งแจ้งเตือนสนับสนุนรวยบอกกดข่ามโฆษณาสนับสนุนระบบทั้งสองบาวโบโซล่าเสียงแคลาวล่าพี่น้องเด้อสำหรับคินี่เราไปก่อนสองคุณสบายดีพี่นองสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย